สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ไม่ค่อยสบายก็อาจจะ พูดติดๆขัดๆไปบ้างนะครับ ขออภัยด้วย จะนำหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลมาให้ชมกันนะครับ4เล่ม เล่มแรกนะครับ4นิ้วครึ่ง ใบ2นิ้วครึ่ง ด้ามไม้ฝักไม้ กันทองเหลือง รัดหวายที่ฝักนะครับ เล่มนี้เล็กกระทัดรัดดีมาก เสมาเปลวเพลิงชัดเจน ตะกรุด5ดอกนะครับ ข้างอุดแน่นดีครับ เสมอกับกันทองเหลือง ตะกรุด5ดอกก็จะเป็น ทองเหลือง2ทองแดง2แล้วก็เงินตรงกลางอีก1ดอกนะครับ เล็กมาก จะมีจุดพิจารณานิดนึงก็คือ เวลายัดเข้าฝักเนี่ยอาจจะเข้าได้ไม่สุดนะครับ มันจะเหลือช่องว่าง ประมาณนี้นิดนึงนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อน แต่ก็ แน่นนะครับ แน่นมาก ไม่ได้หลวม อันนี้เล่มใหญ่สุดนะครับ8นิ้ว เฉพาะใบก็4นิ้วนะครับ อันนี้จะเป็นทรงปลาหมอ ทรงปลาหมออ้วนๆนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้กันเหล็กดำ รัดหวาย หวายเก่าๆเลยครับ ทรงปลาหมอก็จะสังเกตเห็นว่าเขาจะอ้วนๆป้อมๆนะครับ ตะกรุดทองเหลือง3ดอก อันนี้ข้างเขาอุดไว้ สวยเก่าดี เป็นธรรมชาติมาก สันหนานะครับ แต่ก็มีจุดพิจารณานิดนึงก็คือว่าเขา ฝักเนี่ยอาจจะไม่แน่น เพราะว่ามันได้มาแบบนี้นะ ฝักเขาจะค่อนข้างหลวมนะครับ ก็ ยังไงก็ถ้าได้ไปก็แนะนำว่าให้หา แผ่นไม้บางๆมาอุดไว้หรือว่า ขี้เลื่อยอะไรก็ได้นะครับ มาอุดให้เขาแน่นขึ้นก็ได้ ก็รีวิวไปตามความเป็นจริงนะครับ อันนี้ทรงหั่นหมากครับ ยาวประมาณ5นิ้ว เฉพาะใบเขา2นิ้วครึ่ง ด้ามไม้ฝักไม้ อันนี้มี ความพิเศษก็คือมีการฝังตะกรุดนะครับ1ดอก ไม่แน่ใจว่าเป็นทองเหลืองหรือทองแดงนะครับ ทรงหั่นหมาก ตะกรุด5ดอก อาจจะไม่ชัดมากนะครับ ลายเสมา เปลวเพลิงชัดเจนมีการเล่นลวดลายบนสันของใบเขาด้วย ด้ามไม้ฝักไม้รัดหวายนะครับ หวายนี้อาจจะแหว่งขาดไปนิดนึงแล้วก็เวลา ใส่เข้าไปในฝักเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแน่นนะครับ เวลาใส่เข้าไปก็ต้องกดตรงช่วง ตรงนี้นะครับเข้าไปกับฝักนิดนึง ก็จะพอช่วยได้นะครับ รายละเอียดจะแจ้งไว้โดยละเอียดนะครับได้ไปจะได้ไม่มีปัญหากันเนาะ ประมาณนี้แต่โดยรวมแล้วก็สวยสมบูรณ์ครับ งดงามดีมากเลย คางอุดแน่นดีกันเป็น ทองเหลืองนะครับ มาดูเล่มเล็กสุดของเรา เล่มนี้ด้ามรวมฝัก2 นิ้วครึ่งเฉพาะใบเขา1 นิ้วเศษๆนะครับ ด้ามเขาฝักไม้ กันและแหมเป็นทองแดง ฝักตรงนี้เป็นไม้นะครับ ใบเขาสวยมากอันนี้ก็เป็นทรงปลาหมอเหมือนกันทุกคน ทรงปลาหมอเล็กๆอ้วนๆนะครับ มีไซส์ขนาดนี้เขาก็จะ นำไป ติด กระเป๋ากันหรือบางคนก็เลี่ยมขึ้นคอไปเลยก็มีนะครับ หายากมากทรงเล็กๆแบบนี้ใบเป็นเหล็กขาวด้วย เก่าสวยตะกรุด3 ดอกนะครับ เงินทองเหลืองทองแดง เขาจะมีจุดพิจารณานิดนึงก็คือช่วงตรงข้างเขาตรงนี้นะครับมันจะเป็นรอยโบโบบุบๆลงไปนิดนึงแต่ก็ไม่ลึกนะครับเป็นแค่ฝั่งเดียว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ปกติเลยครับ ก็แจ้งไว้ให้ทราบก่อน เพราะว่าได้มายังไงก็ ปล่อยไปอย่างนั้นนะครับลายเสมาเปลวเพลิงก็มีให้เห็น โดยรวมแล้วสวยมาก ด้ามเป็นเขานะครับ เขากวาง ก็รูปแบบก็จะ หลากหลายแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ช่างแล้วแต่ เจ้าของเดิมเขาจะสั่งให้ช่างทำยังไงนะครับ เล่มนี้ได้มาเป็นด้ามขาวฝักไม้กันและแหมรัดทองแดงเก่าๆนะครับ ก็สวยงามแปลกตาดีบางทีก็อาจจะรัดทองเหลืองก็ได้เหล็กขาวเป็นเหล็กดำนะครับ เป็นพวกอลูมิเนียมขาปินโตก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ฝีมือของช่าง ที่จะทำออกมา แล้วก็ช่วงนี้ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแน่นมากนะครับ เนื่องด้วยจากความ เก่าของเขา กาลเวลาก็ทำให้ไม้มันหดลงไป แต่โดยรวมแล้วก็ยังคงอยู่ทรงนะครับก็แจ้งให้ทราบก่อนประมาณนี้เนาะ ใครชื่นชอบสนใจติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้เลยครับ สวยงามมากทุกเล่ม ได้จากชาวบ้านโดยตรงทั้งหมดเลยครับ ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับ